ขึ้นมาไหนไม่รู้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมันต้องให้สมบูรณ์แบบแล้วให้พี่น้องกันได้รับฟังผลประโยชน์กันไม่ทำให้คนป่าตงผิดหวังไม่ทำให้คนที่ ตำบลคอหงส์ผิดหวังนะ
ครับอนุรักษ์ครับ ภูมิใจไทยเช่นเดียวกันเบอร์แรกครับมาเลยครับ ไม่เล็กให้กันซะก่อนครับ มาเลยครับตอนนี้ให้ดอกไม้กันซะก่อน
นครมี6ตำบลครับมีตำบลปากรอตำบลปาคาดตำบลประชาชนเจ้าบ้านพรุนะครับ เจ้าบ้านพรุและในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเคยถามผมว่าความสำเร็จ และเมื่อวาระหน้าเราได้ข้ามไปเป็น
นะครับ มีเปาซึ่งว่าเปาไข่เล้นมารับเสียผมทางเวทีนะครับเปาไข่เล้น
แล้วก็อดีตครับเป็นรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่มาถึงเขต3นะครับ แต่เลขเนี่ยเขต3มันจะเป็นของแท้กับผู้เถา นะครับ ปีไผ่นักจังหูครับแต่เล็ก แต่วันนี้เกี่ยวน่าว่าได้เบียร์ไก่โจไปลุยแล้วเสียงดีนี่นะครับรับตะเบียครับเหมือนที่พิธีกรว่าครับรับไปที่ยุทธนายกหาดใหญ่บอกลาออกครับไม่ใช่โบแกแพ้ เพราะฉะนั้นลงโทษเดี๋ยวนี้แกไม่แพ้ใช่ไหมพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ผมไปลงผู้แทน ในเขตเลือกตั้งที่7นะครับอำเภอนาเถา พี่น้องกันโรนะครับคนนาวีคนบายอย คนนักแตวคนนักค้ำของสะเดานี่ครับ ในอดีต ไม่ว่าพรรคไหนจะลง ไม่ว่าจะมีอำนาจรัฐไม่ว่าจะมีอำนาจเงิน ก็ไม่เปิดโอกาส
การเตะผู้แทนหนึ่งคนแรงในสภา
ก็มา พี่น้องที่เคารพครับ ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมจะทำ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ถ้าพี่น้องให้โอกาสพี่น้อง
พี่น้องบ้านเรา พี่น้องโลก จะเป็นกำลังใจ สำหรับผม ที่กับเนี่ยแน่จะเก็บมาแล้วนั่นจะยืนนั่นพี่หน่อยหน้าเหมือนปอกเลยนั่นหลวงป้าบวง กับนั่นแม่ผม บางทีก็ข้าวไปเด็ก ตกแตกข้าวไปเด็กปอบอบางล่าก่อนไป แถวทางสนามบินหลุไป ทางขารัง วน ผมก็เลย แยกสาวสี่ข้าวไปถึงบ้านปู่ปูตรงนั้นนะครับถึงออกไหม พี่น้องบ้านโรได้จ่ายป้าป๋าจนถึงทุกวันนี้ก็พอ
ลบมาลาวในเวทีอื่นๆครับติดตามข่าวสารทางเพจดร.ไพร พัฒโนนะครับ